หลังจากนั้น
ค่ะ มันรู้หมดค่ะอาจารย์แต่ว่าใจมันไม่ออกไป มันนิ่งสงบอยู่
มีอะไรเข้ามารุมเร้าเรื่องความผูกพันเรื่องลูกเรื่องครอบครัว
อ๋อ มา
มี
มีค่ะแต่ว่า มันนิ่ง
มันนิ่ง
ค่ะ
มันนิ่งได้แล้วก็แก้ไขได้
ค่ะ
ใจทุกข์น้อยลงไหม
ทุก เหมือนกับตอนนี้ไม่มี ไม่ไม่มีไม่มีอาการของความทุกข์ในใจค่ะ มีแต่ความนิ่งสงบอยู่
เป็นมานานหรือยัง
ก็เป็นเป็นได้ พักหนึ่งช่วงที่อาจารย์ออกวิเวกหนูก็
พอเราไม่อยู่ในมันได้ดี โอเค แล้วยังไงต่อ
ก็มันก็ฝึกมาเรื่อยอะค่ะอาจารย์ ก็ทำมาเรื่อย มันก็เลย ยิ่งตอนนี้มาเหมือนภาวนาเต็มรูปแบบมันก็เลยชัดเลยอะค่ะ
ชัดยังไง
มันชัดอยู่ตรงนี้เลยว่ามันมันนิ่งมันเห็นอยู่
อยู่ข้างใน
ว่ามัน มันใจมันนิ่งสงบอยู่อะค่ะ
อืม อืม แสดงว่าเราก็รักษาใจไว้อยู่ในฐานอยู่ประจำแต่ก็ต้องมีอาการไม่เที่ยงแท้ให้ปรากฏขึ้นมา ที่มีความคิดมีการปรุงแต่งเนี่ยมีไหม
มีค่ะมีค่ะแต่ว่ามันก็จะกลับมา เร็ว
อืมแล้ววางใจไว้ยังไงในแต่ละวัน
วางใจคือหนูก็ไม่ได้ ไม่ได้วางว่าจะต้องจะต้องยังไงอะค่ะ คือถ้า มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็ มันเหมือนกับว่ามัน มันไม่ค่อยที่จะพุ่งพล่านออกไปอะค่ะ ก็
ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะ <laughs> มันจะนิ่งๆอยู่
มันก็ชัด ไม่ออกไปเลย
ไม่ไม่ออกไป
มันก็มีฐานอะไรบางอย่างอยู่ในใจอยู่ข้างใน
ค่ะ
เหมือนองุ่นไหมที่ ตอนหลังจากนี้มันหายไปยัง ไอ้ที่มันอยู่ข้างใน ไอ้ที่มันอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อ
ยังอยู่ไหม
อยู่ <chuckles> อยู่อยู่
ไอ้หัวเราะก็เป็นภายนอกใช่ไหมเรารู้ตัวไหมเวลาเราหัวเราะ
ค่ะ
เราก็รู้มันก็หัวเราะอย่างเงี้ยแต่ข้างในนี่เรายังไอ้ตรงนั้นยังอยู่ไหม
รู้ค่ะ ค่ะ ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ ก็รู้ว่าหัวเราะ มัน มัน มันก็ต้องหัวเราะอะค่ะ <laughs>
<laughs> ที่วันนี้มันเป็นอุปนิสัยกันแต่ละคนมัน
ค่ะ
character มันไม่เหมือนกัน
คือถ้าถ้าเราแบบว่า ซึ่งเราก็รู้อยู่อะค่ะ แต่ถ้าเราจะไม่หัวเราะอะ ก็ยังไงอยู่อะอาจารย์ <laughs> แต่ แต่ว่าถ้าเรา
<laughs> เราไม่ได้บอกว่าห้ามหัวเราะ
คือ คือเราอยู่กับ กับคนอื่นใช่ไหมคะก็อยู่อยู่อยู่คนเดียว
มันก็เป็นอุปนิสัยที่เราชอบเป็นคนหัวเราะยิ้มแย้ม
ค่ะ
อ่ะแล้วเรื่องการที่เราอะไรจุกจุกจิกจิกอะไรต่างๆเกี่ยวกับคนอื่นนี่เป็นไง สมมติเราไปกังวลมีความรู้สึก ไปสัมพันธ์ไปกังวลไประแวงถึงนี่เป็นยังไงบ้าง
มันมันเหมือนเรา เราเห็น ข้างในเรา อารมณ์พวกอารมณ์ที่มันทำงาน
อืม
มันมันก็ มันก็เข้าใจอะค่ะเพราะว่า ขันธ์ห้ามันทำงานของมันอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
เหมือน เหมือนเราเราไปเห็นอะไรที่เราเราน่ากินที่เราเคยกินเรารู้
อืม
เรารู้รสชาติเรารู้กลิ่น สัญญามันก็มันก็จำได้รสชาติกลิ่น แล้วก็ใจบางทีมันมันก็มีความ พุ่งไปว่าอยากกิน แต่เราก็ไม่ได้ไปหยิบมากินมันก็แค่อาการของมันนะคะ